สวัสดีครับกับผมหมอดูไพ่ยิปซีแม่นๆนะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ราศีกรกฎสำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะครับ คำทำนายครอบคลุมช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ดวงชะตาเสี่ยงได้ไพ่ Strength หรือไพ่หญิงแกร่ง นะครับ หรือ เรียกอีก ชื่อหนึ่งก็คือ ไพ่ ผู้หญิงข่มสิงโตนะครับ ช่วงนี้ดวงชะตาต้องระงับอารมณ์ ระงับความโมโหโกรธาให้ดีๆนะครับ เพราะ มีโอกาสที่จะต้องปะทะคารมกะใครๆง่ายมากๆครับ ต้องเงียบๆสงบนิ่งให้ดีที่สุด แล้วก็ ผ่อนปรนอารมณ์นะครับ อย่าร้อนรนร้อนรุ่มนะครับ ครอบครัวความรักสงบปากสงบคำ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามครับ ไม่งั้นจะเกิดการขุ่นข้องหมองใจกันได้ง่ายดายครับ การงาน พยายามอย่าหักด้ามพร้าด้วยเข่า อย่าถือดีอวดดี เพราะ ไม่งั้นจะเกิดสุญญากาศในวงการงานได้ครับ ธุรกิจกิจการงานนิ่งๆเงียบๆ เดินไปตามเดิมครับ อย่าเพิ่งคิดการใหญ่ หลีกเลี่ยงการเจรจาแบบคลุมเครือไม่ชัดเจน จะทำให้อีกฝ่ายคิดไปคนละทางนะครับ คิดไปคนละอย่างคนละแนวทางนะครับ จะนำมาซึ่งสารพันปัญหาในภายหลังครับ การเงินโชคลาภ งดการเสี่ยงทุกกรณีครับ หมอดูไพ่ยิปซีแม่นๆ ค่าครูครั้งละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดูดวง ดอท คอม นะครับ YouTube Channel เสิร์ชหาคำว่า ดูดวงไพ่ยิปซีแม่นๆออนไลน์นะครับ และอีกหนึ่งช่องทาง ไลน์ ไอ ดี ktp สองศูนย์หนึ่งสี่ ขอบคุณครับ